ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้า
ก่อนอื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพมาชมผลสดเขาซะก่อนอัมเอ็ดดาฮานรุ่นพิเศษทำไมสีเข้มสวยกว่าเขาจัง <laughs> เอาเรามีวิธีการสร้างสรรค์นะครับผลงานเพลงชุดใหม่ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมฮะอัมเอ็ดดาฮานนี่ลูกใหญ่ๆท่านผู้ชมนะครับแล้วก็การผสมเนี่ยติดใช้ได้นะพอดีพอดีไม่ต้องเด็ดทิ้งเลยล่ะท่านผู้ชมนะครับสีสันของเขาจะเข้มขึ้นมากว่าที่อื่นนะสวยกว่าท่านผู้ชม นะลูกใหญ่ฮะ แล้วก็ทานอร่อยหวานกรอบอร่อยชื่นใจเลยล่ะนะครับท่านที่ได้ทานไปแล้วก็โอ้โหบอกว่าสั่งซ้ำสั่งซ้ำนะ ปีที่แล้วเนี่ยขายกันกิโลกรัมละ800 บาทท่านผู้ชมนะครับท่านก็สั่งกันไปนะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะมารับไปขายกันเยอะเลยนะครับก็เป็นราคากรณีพิเศษกันไปนี่ท่านผู้ชมควรมีไว้นะสายพันธุ์นี้ท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าอัมเอ็ดดาฮานแต่ของเราเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษนะครับปรับปรุงพิเศษขึ้นมาสีสันของเราก็จะเข้มกว่าเขาเห็นไหมลูกใหญ่นะท่านผู้ชมนะ หวานชื่นใจเลยล่ะนะครับ นะฮะแล้วในขณะที่ถ้าหากว่าปล่อยให้สุกนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเนื้อเขาเนียนนะเนื้อเนียนอร่อยชื่นใจเลยแช่ตู้เย็นไว้ท่านเอ้ยโอ้โหสุดยอดของความอร่อยเลยล่ะท่านผู้ชมครับโอ้ท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าเวลายามเย็นนี่ อากาศเย็นเหลือเกินฮะลมพัดโชยเมฆฝนคลึ้มมาเลยท่านผู้ชมครับ นะฮะ เมฆฝนก็คลึ้มมาเลยนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ นะครับ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะอัมเอ็ดดาฮาน นะครับลูกสวยๆใหญ่ๆสีเข้มสวยงามกว่าเขาพัฒนากันขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ได้สายพันธุ์ดีๆกันมา ต้นใหญ่นะครับรุ่นก่อน ราคา 1,500 นั้นหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของหมดท่านผู้ชม ของหมดแล้วคราวนี้ ต่อกำเนิดเกิดรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วรุ่นเล็กกว่าเขาแต่ว่าสวยงามนะท่านผู้ชมนะ สวยงามสวยงามนะครับ ราคาก็ถูกลงมาต้นตัวเมีย ส่งตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ได้รู้ว่าเป็นต้นตัวเมียนะท่านผู้ชม ส่งตรวจ DNA แล้วเป็นต้นตัวเมียนะครับ จัดส่งให้ท่านไป <laughs> ในราคาที่ถูกลงนะท่านผู้ชมนะ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าต้นสวยแค่ไหนนะครับ มีก็ไม่เยอะละนะ ผมดูแลไคโดซานอย่างดีก็เลย สวยงามนะครับ แน่ต้นสวยงามต้นสวยงาม นะแตกใบขนนกแล้วนะครับท่าน แตกใบขนนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต้นสวยๆต้นสวยๆมีจำนวนนี่ให้เห็นนะครับไม่มากไม่มายสักเท่าไหร่นะ ท่านที่อยากจะได้เอาไปปลูกเรียบเลยเชิญเลย นะครับท่านผู้ชมครับเอาเดี๋ยวให้ดูต้นกันให้ดูผมที่เคารพได้ดูกันนะครับนี่คืออินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานนะท่านผู้ชมนะ สายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาน นะครับต้นสวยๆต้นสวยๆนะ แตกใบขนนกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับท่านนะ แตกใบขนนกแล้ว นะนี่เห็นไหมดูต้นดูต้น แตกใบขนนกเป็นที่เรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ สวยงามสวยงาม ในราคาก็ประหยัดลงมาอีกนะ ราคาประหยัดลงมาพร้อมกับจัดส่งให้พร้อมค่าจัดส่งไปเลย นะครับ5 ต้นก็จะมีแถมตัวผู้ไปให้1ต้นนะ แถมตัวผู้ให้ไปนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะอัมเอ็ดดาฮาน อินทผลัมสายพันธุ์ดีนะครับสีสวยลูกใหญ่หวานชื่นใจกรอบอร่อย พัฒนากันขึ้นมานะครับลูกสวยๆแบบนี้ นะต้นสวยๆต้นสวยๆนะครับ แตกใบขนนกกันแล้วนี่ท่านผู้ชม อัมเอ็ดดาฮานท่านผู้ชมครับนี่ฮะสวยๆนะครับผม นะแตกใบขนนกกันแล้วนะโอ้โหนี่บำรุงด้วยไคโดซานให้ท่านอย่างดีเห็นไหมนะ บำรุงดีบำรุงดีก็เลยสวยไงนะครับอ้าวนะ สั่งกันด่วนนะครับผม มีจำนวนไม่มากเดี๋ยวก็จะหมดก่อนแล้วนะอยู่ใกล้อยู่ไกลวิเชียรก็จะส่งให้ทางขนส่ง <laughs> ไม่ได้ไปเอง <laughs> ค่าน้ำมันแพงไม่ไหว นะขนส่งก็ราคาตอนนี้ก็ปรับขึ้น แต่กระผมก็ ในราคาฟรีค่าขนส่งนะท่านผู้ชมนะ ราคานี้รวมค่าขนส่งให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะท่านผู้ชม เอาไปปลูกเลยนะนี่รุ่นขนาดนี้เนี่ยเอาไปลงปลูกกำลังสวยเลยแหละนะ สวยงามเลยนะครับ สวยงามเลย มีจำนวนไม่เยอะมีจำนวนไม่เยอะ ส่งตรวจ DNA กันมานะครับ ส่งตรวจ DNA มาก็จัดส่งให้ท่านไปนะรุ่นนี้นะท่านผู้ชมนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล้มจะล้ม <laughs> นะท่านผู้ชม อินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานรุ่นพิเศษละครับ นะรุ่นพิเศษรุ่นพิเศษเห็นลูกสวยๆนั่นแหละ ลูกสวยๆสีสวยกว่าใคร หวานกรอบอร่อยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่หวานไม่ต้องกลัว มาพัฒนาสายพันธุ์ในเมืองของเราเนี่ยในประเทศของเราปรากฏว่าดีกว่าเขาอีกอ้าว ความฝันของพวกเราจะเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับนะ ได้อินทผลัมสายพันธุ์ดีๆสายพันธุ์เด็ดๆอัมเอ็ดดาฮานนี่ นะครับผม จัดการจัดส่งให้ท่านตามที่สั่งกันเข้ามาเลยนะนี่ครับ ดูนะท่านผู้ชมนะต้นเท่านี้ต้นเท่านี้นะครับ แตกใบขนนกกันแล้วนะ แตกใบขนนกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่สวยๆสวยๆ นี่ เวลายามเย็นฝนจะตกเย็นสบาย นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับอัมเอ็ดดาฮานนะอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดอัมเอ็ดดาฮาน
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเที่ยวพาราสี ลำตัดเลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง